ผมนายทวีสารพัฒน์อยู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ผมชื่อว่าโคกปะหาครับอยู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ชื่อโหน่งครับมาแต่ร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับ
วันนี้คุณพ่อมาซื้ออะไรครับ
มาซื้อซีลกับสกรูใบคันชักครับของฟาร์มเทค
จากเฮือนมานี่นี่ใกล้บ่จากกิโล
ประมาณยี่สิบโลครับ
จากบ้านละนี่ก็ประมาณสิบกว่าโลนี่แหละครับ
คุณพ่อรู้จักสาขานี้ได้ยังไงครับ
มีเพื่อนแนะนำครับอยู่ทางแถวบ้านเขามาซื้อหลายอย่างอยู่
มาซื้อร้านนี้จากปีแล้วครับ
สองปีแล้วครับ
ฮูจักร้านนี้ได้จังไหนครับ
ก็ขี่รถไก่ไปนะครับก็เลยเห็นก็เลยลองมาซื้อครับ
มาซื้ออะไหล่รถเกี่ยวเนี่ยนะครับปีกายนี่ก็มาซื้อแท็กครับ
ซื้อแท็กกันว่าอ้ายไปไหนคะแทรคยางฟาร์มเทคดีบ่อ้าย
แม่น แท็กก็เอาไปได้ปีกายนี่ก็ยังใช้อยู่ครับปีนี้ก็ได้ก็ยังบ่ทันขาดทันหยังครับใช้ดีอยู่ครับ
อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรครับ
รถถ้ามีรถเกี่ยวมันอะไรมันชำรุดนะครับพอแนะนำมาร้านนี้ครับ อุปกรณ์จะได้มาตรฐานราคายุติธรรมครับ
เคยใส่สินค้าของฟาร์มเทคอีหยังแหน่แบบของใหญ่ๆเลย
ก็แท็กนี่นะครับ
ของหลุด
ปีกายนี่ก็ซื้อแท็ก
ใส่มาจากปีครับแทรคยาง
แท็กซึ่งซื้อปีกายนี่ครับ
โอ้รู้สึกจังไหนครับกับแทรคยางฟาร์มเทค
ก็ จะใส่ดีอยู่ครับ
ผู้ใดอยากได้อะไรรถก็เชิญมาที่ พี พี Auto โพนทองครับ อยากฝากไอ้เกษตรกรผู้ใช้รถเกี่ยวรถไถก็พอมาใช้บริการของฟาร์มเทคลองเบิ่งครับท่านผู้ใดใช้ของอันอื่นอยู่ก็ได้ครับคุณภาพโอเคอยู่ครับราคาก็คุ้มค่ากับของครับ
หากอยากได้อะไรทุกชนิดฝากร้านพีพีออโต้พาร์คจำหน่ายอะไหล่ฟาร์มเทคคุณภาพบริการดีสุดยอดรวดเร็ว
เออ
ผู้ที่สิมาซื้อนะครับก็มาซื้อได้อยู่นี่แหละครับอยู่ฟาร์มเทคโพนทองครับอะไรก็คุณภาพดีราคาก็จับต้องได้อยู่ครับเฮียก็บริการดีอยู่ครับแล้วก็ใจดีน้ำครับมีของแถมให้น้ำแดงครับแล้วก็ดีอยู่
เข้าถึงได้ แต่แต่บริการ
ใครสนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ตรงข้ามศาลเจ้ากุดเป่งโพนทองนี่แหละครับครับที่ พี พี ออโต้ครับผม
ฝากให้เกษตรกรหมู่รถเกี่ยวรถไถนาแหละครับมาซื้อของฟาร์มเทคแหละครับ
อันนี้นะครับ
ร้านพีพีออโต้อำเภอโพนทองครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝากอะไรฟาร์มเทคเลยนะครับ